สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่channel ปรึกษาเซียนบอลครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลวันอังคารที่ 28 มีนาคมครับจัดคัดมาให้เน้นๆ3คู่เช่นเคยครับซึ่ง 3 คู่ในวันนี้ครับก็เป็นในส่วนของสกอตแลนด์เปิดบ้านต้อนรับสเปนครับซึ่งเตะในเวลา 01:45 นะถัดมาครับก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์เจอกับอิสราเอลครับและปิดท้ายไปด้วยโรมาเนียเจอกับเบลารุสครับซึ่งทั้ง 3 คู่เนี่ยเตะในเวลาเดียวกันหมดเลยครับผมและก่อนที่เราจะเข้าไปวิเคราะห์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเรากันด้วยนะครับและแวะตรงนี้นิดนึงฮะก่อนที่จะเข้าไปพูดคุยกันนะครับ3คู่ที่เราได้ให้กันไปในคลิปก่อนนะฮะก็เข้ากันไปเน้นๆถึง2คู่ครับและเจ้ากันไปแค่เพียงคู่เดียวก็คือคู่ที่โปแลนด์เจอกับทางด้านของแอลเบเนียนะครับจบไปที่1-0นะซึ่งในนัดนั้นโปแลนด์ต่อไป1ลูกครับแต่ทางด้านไอร์แลนด์เจอฝรั่งเศสครับให้รองไอร์แลนด์ไปก็กินเต็มนะครับซึ่งในส่วนของไอร์แลนด์เจอกับฝรั่งเศสครับก็ได้ครึ่งไปนะซึ่งในนัดนั้นครับฝรั่งเศสต่อไปลูกครบลูกครึ่งนะแต่จบไปได้แค่เพียง0-1ครับไอร์แลนด์ก็กินครึ่งไปครับส่วนทางด้านเนเธอร์แลนด์เจอกับยิบรอลตาครับเรามองไป ที่รองยิบรอลตาแล้วก็ต่ำนะก็เข้าไปทั้ง2เลยครับไม่ว่าจะเป็นต่ำเต็มเวลาและรองยิบรอลตาครับก็ยินดีด้วยครับกับสมาชิกที่ตามพวกเราไปนะและวันนี้ครับ3คู่ที่เราได้หยิบยกกันมาจัดคัดให้เน้นๆแน่นอนครับรอรับกันได้เลยครับผมมาดูในส่วนคู่แรกของเรากันเลยดีกว่าครับก็เป็นทางด้านสกอตแลนด์เจอกับสเปนนะครับมาดูในสายของพวกเขาครับที่อยู่กัน 5 ทีมนะครับก็มีสกอตแลนด์สเปนจอร์เจียนอร์เวย์และไซปรัสครับออกสตาร์ทได้ค่อนข้างสวยครับในส่วนของสกอตแลนด์นะเก็บ 3 แต้มมาได้ครับและได้ไปถึง 3 ประตูเลยครับในนัดล่าสุดที่ทางด้านสกอตแลนด์เล่นนะครับซึ่งสเปนเนี่ยก็ถือว่าสวยเช่นเดียวกันครับตอนนี้ไล่เลี่ยกันเลยครับเก็บมาได้ 3 แต้มทั้งคู่ฮะแล้วมาเจอกันในนัดนี้บอกเลยว่าเดือดแน่นอนครับมาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่กันก่อนเลยครับซึ่งทั้งคู่เคยเจอกัน 3 ครั้งครับสกอตแลนด์เจอกับสเปนไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับในส่วนของสกอตแลนด์นะแต่ตรงนี้ทำเงินได้ครับ1ครั้งและเจ้าไป1ครับทางด้านสกอตแลนด์เนี่ยไม่เคยเสียเงินเลยครับเมื่อเจอกับทางด้านของสเปนนะมาดู 10 นัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านอย่างสกอตแลนด์กันบ้างครับเอาชนะไปได้ 5 ครั้งครับเสมอไป 2 และก็แพ้ไป 3 ครับซึ่งในนัดล่าสุดครับออกสตาร์ทมาเจอไซปรัสครับถล่มไปถึง3-0ครับต่อไปที่ลูกครึ่งควบ2นะก็ถือว่ากินเต็มมาในนัดนั้นครับผ่านครับสำหรับฟอร์มการเล่นของสกอตแลนด์ในช่วงนี้ครับซึ่งการทำเงินที่ผ่านมา 10 เกมเนี่ยทำเงินไปได้ถึง 6 ครั้งครับเจ้า1และก็เสีย3นะกำไรไปถึง 3 นัดเต็มๆเลยครับในส่วนของสกอตแลนด์ฮะซึ่งสำหรับการเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือน 10 เกมครับเอาชนะไปได้ถึง 7 นัดครับเสมอไป 1 และก็แพ้ไป 2 ครับทางด้านสกอตแลนด์เนี่ยทำเงินไปได้ถึง 6 ครั้งครับเจ้า 1 และเสีย 3 สำหรับการเล่นในบ้านครับก็ยังคงทำกำไรได้อยู่ดีครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านหรือนอกบ้านนะสกอตแลนด์ก็ยังอยู่ในสภาพฟอร์มที่ค่อนข้างดีครับมาดูในส่วนทีมเยือนอย่างสเปนกันบ้างครับสำหรับสเปนครับเอาชนะไปได้ 6 นัดครับเสมอไป 2 และก็แพ้ไป 2 นะในนัดล่าสุดครับก็เป็นยูโรรอบคัดเลือกครับนัดแรกของพวกเขาเจอกับนอร์เวย์ครับก็ถล่มไปถึง3-0ครับซึ่งถือได้ว่าค่อนข้างที่จะสูงเอา มากๆเลยครับต่อไปที่ลูกควบเองนะแล้วก็ซัดไปถึง 3-0 ฟอร์มก็ค่อนข้างดีครับผิดกับบอลโลกที่ผ่านมาเลยนะครับสำหรับสเปนนะเล่นกันได้เข้าขาอย่างผิดหูผิดตาครับแต่ถึงแม้ว่าจะเล่นได้ดีนะฮะในนัดล่าสุดแต่ผลงานการทำเงินโดยรวมของพวกเขาครับยังไม่มีกำไรครับได้ 5 และเสีย 5 นะสำหรับสเปนครับซึ่งในส่วนของการบุกไปเยือน 10 เกมครับเอาชนะไปได้ที่ 6 นัดครับผมเสมอไป 2 และก็แพ้ไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดครับบุกไปเยือนโมร็อกโกในศึกฟุตบอลโลกครับก็จบสกอร์เสมอไปที่0-0นะครับซึ่งในนัดนั้นเนี่ยก็ไม่ผ่านเข้ารอบไปนะสำหรับสเปนเก็บแต้มได้ไม่ถึงครับสำหรับแฮนดิแคปการทำเงินที่ผ่านมาครับตรงนี้ได้ 4 เจ้า 1 และก็เสีย 5 ครับภาพรวมสำหรับการเล่นไปเป็นทีมเยือนของสเปนครับดู drop ลงอย่างเห็นได้ชัดเจนครับซึ่งในนัดนี้เนี่ยมาเจอกับสกอตแลนด์ที่ฟอร์มดีด้วยและเป็นการเล่นในบ้านของสกอตแลนด์ด้วยผมมองว่าไม่หมูนะครับสำหรับในนัดนี้ของสเปนครับหลังจากสถิติของทั้งคู่ได้เปิดมาในลักษณะนี้แล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับสำหรับคู่นี้
ก็สำหรับ 2 ทีมนี้นะครับน่าติดตามชมอย่างมากนะครับก็สกอตแลนด์เนี่ยหลังจากที่ชนะมา 3-0 ตอนแรกผมคิดว่าจะยิงไม่ถึงแล้วก็ไม่ชนะขนาดนั้นด้วยนะวันนั้นคิดว่าจะ 2-0 แล้วก็กินราคาไปเฉยๆที่ไหนได้ครับ 3-0 ครับคุณผู้ชมสกอตแลนด์ปีนี้มาดีจริงๆครับแล้วก็สเปนครับผิดคาดครับไม่คิดว่าจะยิงได้ 3 ลูกกลับยิงได้ 3 ลูกเหมือนกันวันนี้บอลทรงดีทั้งคู่มาเจอกันนะครับคุณผู้ชมต้องดูราคาเป็นหลักแล้วครับสำหรับคู่นี้ฮะจากราคาเปิดนะครับน่าจะเป็นทางด้านของสเปนเนี่ยต่อถึงครึ่งควบลูกเลยนะครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะสูงไปหน่อยนะเพราะว่าสกอตแลนด์เนี่ยผมมองก็มีดีเหมือนกันครับน่าจะครึ่งลูกเนี่ยกำลังสวยนะสำหรับคู่นี้ฮะแต่ในราคาครึ่งควบลูกเนี่ยทางด้านสกอตแลนด์ทำเงินไปได้ถึง3ครั้งเลยนะครับเสีย2เท่านั้นส่วนสเปนครับได้ครั้งเดียวเสียไปถึง4ครับคุณผู้ชมส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมา2ควบ2ครึ่งครับสกอตแลนด์สูง2ต่ำ3สเปนเนี่ยสูงครั้งเดียวต่ำไปถึง4ครับคู่นี้น่าจะยิงกันไม่เยอะนะครับเพราะว่าราคาออกมาในลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชม
มาดูในส่วนของราคาคู่นี้กันบ้างครับสำหรับราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ 1 ลูกนะไหลลงมาที่ครึ่งควบลูกครับซึ่งในราคาครึ่งควบเนี่ยสกอตแลนด์จ่ายล้นครับที่ 1.06 ส่วนทางด้านสเปนจ่ายแค่เพียง 86 ครับในส่วนของสูงต่ำครับเปิดมาที่ 2 ควบ 2 ครึ่งนะครับไหลขึ้นไปที่ 2 ลูกครึ่งนะแต่ถ้าอิงจากราคา 2 ควบครับสูงจ่ายที่ 83 และต่ำจ่ายล้นที่ 1.07 ครับหลังจากได้เห็นราคาแล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับในส่วนของคู่นี้
ครับก็จากราคานะครับผมมองว่าอยู่สเปนไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ยเพราะว่าสูงต่ำเนี่ยเปิดมาแค่2ควบ2ครึ่งเท่านั้นนะครับโอกาสที่จะจบ2ลูกเนี่ยเยอะมากๆและในหัวผมนะผมมองไม่ออกเลยว่าสเปนจะชนะ 2-0 เนี่ยมันยากมากๆนะครับอันนี้สกอตแลนด์นะครับคุณผู้ชมถือว่าทีมเนี่ยนักเตะทางด้านสตาร์ก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะในแดนกลางแล้วก็แนวรุกของเขานะครับ เพราะฉะนั้นครับราคาออกมาแบบนี้เนี่ยส่วนตัวผมชอบทางด้านสกอตแลนด์มากกว่านะครับ
มาดูในคู่ที่ 2 ของเราครับในค่ำคืนนี้นะก็เป็นในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์เจอกับอิสราเอลนะครับซึ่งในสายที่ทั้งคู่อยู่ครับมี 6 ทีมด้วยกันนะครับก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์โรมาเนียอิสราเอลโคโซโวแอนดอร์ราและเบลารุสครับซึ่ง 2 ทีมที่รั้งอยู่หัวตารางนะที่ทำผลงานได้ดีเยี่ยมครับก็เป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์และโรมาเนียครับมาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่กันก่อนเลยครับในส่วนสวิตเซอร์แลนด์เจอกับอิสราเอลนะก็ไม่เคยเอาชนะได้เลยครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์เมื่อเจอกับอิสราเอลครับโดนยันเสมอได้ตลอดครับสถิติในส่วนนี้ครับเป็นสถิติที่ผ่านมานานมากแล้วนะสวิตเซอร์แลนด์ก็ถือได้ว่าเป็นทีมที่ไต่เต้าไต่ระดับมาได้ดีเยี่ยมครับซึ่งผมมองว่าความนิ่งฝีมือและประสบการณ์ของนักเตะยังไงก็เหนือชั้นกว่าอิสราเอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถึงแม้ว่าการทำเงินที่ผ่านมาครับ3ครั้งกับอิสราเอลจะทำได้แค่เพียงครั้งเดียวและเสียไป2ก็ตามนะฮะมาดูใน10นัดล่าสุดที่ผ่านมาของสวิตเซอร์แลนด์กันบ้างครับสำหรับ10นัดล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาครับชนะไป6เกมและก็แพ้ไป4นัดครับซึ่งในนัดล่าสุดครับบุกไปเยือนเบลารุสนะครับก็ซัดไปถึง0-5เลยฮะซึ่งถึงแม้ว่าในราคาจะเปิดมาลูกครึ่งก็ตามนะครับซึ่งในการทำเงินที่ผ่านมาครับ10นัดล่าสุดของพวกเขาครับทำเงินไปได้ถึง6นัดครับเจ้า1และก็เสียไปแค่เพียง3นัดนะครับซึ่งในส่วนของการเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือน8นัดของพวกเขาครับชนะไป5เกมครับเสมอไป2และก็แพ้ไป1ครับซึ่งในนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นศึกฟุตบอลโลกครับเฉือนเอาชนะแคเมรูนไปได้ครับก่อนหน้านี้เป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไม่ว่าจะเจอทีมเล็กทีมกลางทีมใหญ่ฟอร์มของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นมากๆครับทีมเจอทีมใหญ่อย่างโปรตุเกสครับก็สอนเชิงไปที่1-0นะเรียกได้ว่าน่าสนใจจริงๆสำหรับฟอร์มการเล่นของสวิตเซอร์แลนด์ครับซึ่งแฮนดิแคปการทำเงินที่ผ่านมา8นัดครับทำเงินไปได้ถึง6ครั้งและเสียไป2เองนะครับกำไรถึง4นัดเต็มๆเลยครับในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์ครับในส่วนทีมเยือนอย่างอิสราเอลครับมาดู10นัดล่าสุดของพวกเขากันบ้างครับเอาชนะไปได้3นัดครับเสมอไป4และก็แพ้ไป3ครับซึ่งในนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านต้อนรับโคโซโวครับเอาชนะมาไม่ได้ครับต่อเขาครึ่งลูกด้วยนะสำหรับอิสราเอลจบสกอร์ไปที่1-1ครับซึ่งทางด้านแฮนดิแคปการทำเงินเนี่ย10นัดครับได้4เจ้า1แล้วก็เสียไป5ครับภาพรวมก็ขาดทุนไป1นัดเต็มๆครับสำหรับอิสราเอลเนี่ยไม่ได้โดดเด่นทางด้านฟอร์มและการทำเงินครับดูด้อยกว่าทางด้านสวิตเซอร์แลนด์อย่างชัดเจนครับและในนัดนี้บุกมาเยือนด้วยเป็นงานยากจริงๆของพวกเขานะสำหรับการไปเยือน10ครั้งของพวกเขาครับเก็บชัยชนะไปได้แค่เพียง3ครั้งครับเสมอไป1และก็แพ้ไปถึง6นัดเต็มๆเลยนะครับในส่วนของอิสราเอลนะในนัดล่าสุดครับบุกไปเยือนมอลตาครับซึ่งเป็นในนัดกระชับมิตรทีมชาติครับก็โดนเฉือนเอาชนะไปได้ที่2-1ครับซึ่งในนัดนั้นเนี่ยทางด้านอิสราเอลเนี่ยเป็นทีมต่อด้วยนะเรียกได้ว่าฟอร์มค่อนข้างแย่จริงๆครับในส่วนของอิสราเอลครับผมสำหรับแฮนดิแคปการทำเงินที่ผ่านมาครับ10นัดล่าสุดสำหรับการไปเยือนของเขาเนี่ยได้4เจ้า1แล้วก็เสียไป5ครับภาพรวมก็ยังคงขาดทุน1นัดเต็มๆอยู่ดีครับหลังจากได้เห็นสถิติของทั้งคู่แล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับในส่วนของคู่นี้
ครับในส่วนของคู่นี้นะครับคุณผู้ชมสถิติเนี่ยทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ดูดีกว่านะแต่ยังไงเนี่ยผมมองว่าอิสราเอลผมชอบนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าสกอร์สูงต่ำทางด้านขวาคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะเตะ10สูงไป9ครับต่ำครั้งเดียวแปลว่ามีประตูกันเยอะ แปลว่าคู่นี้นะครับที่ผมเคยดูมานะอิสราเอลเนี่ยก็เป็นทีมบอลระบบที่เกมลุกหวือหวาดีครับคุณผู้ชมยิงประตูเยอะแล้วก็เสียง่ายหน่อยนะเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมมองว่าประตูเนี่ยน่าจะยิงกันเยอะแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องต่ำเนี่ยตัดทิ้งได้เลยครับคู่นี้มองบอลสูงกับบอลรองอิสราเอลเอาไว้เลยครับมาดูในส่วนของแฮนดิแคปที่เปิดมาครับต่อ1ลูกนะครับน่าจะเป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะก็ราคานี้ครับสวิตทำเงินไปได้3ครั้งนะครับเสีย1เจ้า1ถือว่าสวยงามครับส่วนอิสราเอลได้ครั้งเดียวเสียไปถึง4ครับสูงต่ำ2ควบ2ครึ่งอันนี้กำลังสวยครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสูงครั้งเดียวต่ำ4ครับส่วนอิสราเอลสูงทุกครั้ง5นัดที่เปิดมาครับคือคู่นี้การันตีความสูงได้เลยนะจากอิสราเอลครับคุณผู้ชมลองสังเกตดีๆยิงกันเยอะเสียประตูง่ายครับคู่นี้แล้วก็ผมมองว่าวันนี้นะครับสวิตเซอร์แลนด์น่าจะกินราคาไม่ขาดครับ
มาดูในส่วนราคาคู่นี้กันบ้างครับจากแรกเลยนะฮะราคาเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะฮะไหลกระชากขึ้นไปถึงลูกครึ่งเลยนะฮะในราคาล่าสุดของเขาครับสวิตเซอร์แลนด์ในราคาลูกครึ่งครับจ่ายที่ 1.09 ได้ว่าล้นๆครับและอิสราเอลจ่ายที่เพียง 8.3 นะครับแต่ก็เข้าใจได้ครับตามฟอร์มนะสำหรับสวิตเซอร์แลนด์เจอกับอิสราเอลผมว่าในราคานี้เนี่ยก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะซึ่งสูงต่ำครับเปิดที่2ควบ2ครึ่งครับไหลกระชากขึ้นไปถึง2ครึ่งควบ3ครับในราคานี้สูงจ่าย 93 และต่ำจ่าย 97 ครับหลังจากได้เห็นราคาแล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับสำหรับราคาคู่นี้
ครับก็สำหรับราคาคู่นี้นะครับสูงต่ำไหลขึ้นเร็วมากครับคุณผู้ชมแล้วก็ราคาต่อนะไหลไปถึงลูกครึ่งครับส่วนตัวผมชอบอิสราเอลอยู่แล้วนะฮะคู่นี้ผมอยากจะลองอิสราเอลอยู่แล้วส่วนสูงต่ำครับคู่นี้ไงก็ต้องไปสูงครับค่อนข้างชัวร์กว่าต่ำมากๆนะฮะในสกอร์สูงครับ
และก็มาถึงคู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นในส่วนของโรมาเนียเจอกับเบลารุสครับออกสตาร์ทมาได้ดีครับในส่วนของโรมาเนียนะตอนนี้อยู่อันดับที่2ของสายของพวกเขาเองนะฮะได้2เสีย0ครับเก็บมาได้3แต้มครับซึ่งในส่วนของเบลารุสเนี่ยสตาร์ทได้ไม่ดีครับค่อนข้างแย่นะในนัดล่าสุดที่เจอกับทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับก็โดนซัดไปถึง5-0เลยนะครับมาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่กันบ้างครับสำหรับโรมาเนียเมื่อเจอกับเบลารุสเนี่ยสถิติไล่ยาวมาตั้งแต่ 2006 จนถึงปีล่าสุด 2020 เนี่ยทางด้านโรมาเนียไม่เคยแพ้เบลารุสเลยนะครับเอาชนะไปได้ถึง3ครั้งครับสำหรับโรมาเนียแล้วก็เสมอไป2ครับซึ่งทางด้านการทำเงินที่ผ่านมาครับก็ถือได้ว่าทำผลงานได้ดีเยี่ยมครับแฮนดิแคปเปิดมาที่5ครั้งเนี่ยโรมาเนียทำเงินกับเบลารุสไปได้ถึง3ครั้งเจ้า1และก็เสียไปแค่เพียงครั้งเดียวเองนะครับมาดู10นัดล่าสุดที่ผ่านมาของโรมาเนียกันบ้างครับสำหรับ10นัดล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับชนะไป4เสมอ2และแพ้ไป4ครับถึงแม้ว่าฟอร์มภาพรวมเนี่ยจะชนะกับแพ้เท่ากันก็จริงนะแต่ผมมองว่าไว้ใจได้ครับสำหรับโรมาเนียเพราะว่าการทำเงินของพวกเขายังถือว่าสวยงามอยู่ครับได้6เสีย4กำไร1นัดเน้นๆครับและ2นัดล่าสุดทำผลงานได้ดีเยี่ยมด้วยในส่วนของโรมาเนียครับผมซึ่งการเล่นในบ้านของพวกเขา9เกมครับเอาชนะไปได้4ครั้งเสมอไป1และก็แพ้ไป4นะครับจากการทำเงินที่ผ่านมาครับโรมาเนียทำเงินในบ้านได้ไม่ค่อยดีเลยครับทำเงินไปได้แค่เพียง3ครั้งและก็เสียไปถึง6นัดเลยนะแต่ผมมองว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาในช่วงนี้เนี่ยก็ยังเป็น ที่น่าจับตามองอยู่ดีครับซึ่งต่างจากเบลารุสชัดเจนครับสำหรับ 10 นัดล่าสุดของเบลารุสเรามาดูตรงนี้กันบ้างครับเอาชนะไปได้แค่เพียง 2 ครั้งครับเสมอไป 3 และก็แพ้ไปถึง 5 นัดเต็มๆเลยนะครับสำหรับเบลารุสนะย่ำแย่มากๆครับสำหรับ 10 เกมล่าสุดของพวกเขาครับและเป็นทีมรองที่ยันไม่ค่อยไหวด้วยนะสังเกตได้จากแฮนดิแคปราคาที่เปิดมา 7 ครั้งนะครับตรงนี้ได้ไปแค่เพียงครั้งเดียวครับเจ้า 1 และก็เสียไปถึง 5 นัดเต็มๆเลยครับสำหรับการบุกไปเยือน 9 เกมนะครับเก็บชัยชนะไปได้แค่เพียง 2 ครั้งครับเสมอไป 1 และก็แพ้ไปถึง 5 นัดเลยนะครับซึ่งในนัดล่าสุดครับบุกไปเยือนซีเรียครับซึ่งเป็นในส่วนของคลับกระชับมิตรทีมชาตินะเฉือนเอาชนะมาได้ครับแต่ในนัดนั้นไม่มีในส่วนของราคานะก็พลาดกันไปครับสำหรับเบลารุสครับซึ่งในส่วนของแฮนดิแคปการทำเงิน 7 ครั้งครับได้แค่เพียง 2 เสีย 5 ครับขาดทุนไปถึง 3 นัดเน้นๆเลยในส่วนของเบลารุสครับและเมื่อเจอทีมใหญ่เนี่ยเบลารุสรั่วมากๆเลยนะเจอเบลเยียมก็โดนซัดไปถึง 8 ลูกเจอเวลก็โดนซัดไปถึง 5 ลูกครับไม่มีอะไรดีเลยครับสำหรับเบลารุสครับหลังจากสถิติของทั้งคู่เปิดมาในลักษณะนี้แล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับในส่วนของคู่นี้
ก็สถิติของทั้ง2ทีมนะครับคุณผู้ชมโรมาเนียยังคงดูแข็งแกร่งกว่ามากๆนะครับเบลารุสเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งนะครับนักเตะก็มีค่อนข้างน้อยและที่สำคัญครับไม่มีสตาร์เลยนะสำหรับทางด้านของเบลารุสครับคุณผู้ชมผมมองว่าสถิติของคู่นี้ต้องไปอิงตามราคาอยู่แล้วครับโรมาเนียดูดีกว่านะครับมาดูแฮนดิแคปเปิดมาครับคุณผู้ชมในราคาครึ่งควบลูกก็ค่อนข้างสวยในราคานี้ครับไม่เกิน1ลูกสำหรับโรมาเนียที่ฟอร์มยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะในราคานี้ครับโรมาเนียทำเงินไปได้3ครั้งเสีย2ครับส่วนเบลารุสได้เพียงครั้งเดียวเสียไปถึง4นะครับมีโดนเฉือนไป2ครั้งก็เสียครึ่ง2ครั้งนะครับสำหรับเบลารุสก็ยังถือว่ายังเป็นทีมรองที่ยังทำเงินได้ไม่ดีครับส่วนสูงต่ำคู่นี้เปิดมาในราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ2ควบ2ครึ่งผมมองว่าคู่นี้เนี่ยสูงต่ำน่าจะนิ่งที่ราคานี้หรืออาจจะไหลลงด้วยซ้ำนะครับทางด้านโรมาเนียเนี่ยผมมองว่ามากสุดน่าจะชนะ2ลูกนั่นแหละก็ในสูงต่ำราคานี้นะครับโรมาเนียเนี่ยสูงไป3ครั้งต่ำ2ครับส่วนเบลารุสเนี่ยสูง1ต่ำไป4ครับ
มาดูในส่วนราคาคู่นี้กันบ้างครับเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะไหลกระชากขึ้นไปที่ลูกควบลูกครึ่งเลยนะสำหรับโรมาเนียเจอกับเบลารุสครับซึ่งในราคาลูกควบลูกครึ่งครับโรมาเนียจ่ายที่ 93 ครับส่วนเบลารุสจ่ายที่ 91 ครับค่อนข้างไล่เลี่ยกันเลยนะในราคาจ่ายครับส่วนสูงต่ำครับจาก2ควบ2ครึ่งครับไหลขึ้นไปที่2ลูกครึ่งครับในราคา2ลูกครึ่งสูงจ่ายเต็มและต่ำจ่ายแค่เพียง 82 ครับหลังจากได้เห็นราคาแล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับในส่วนของราคาคู่นี้ครับ
ครับก็ราคาขยับไหลขึ้นแรงมากนะครับจากครึ่งควบลูกไปเป็นลูกควบลูกครึ่งนะก็สูงต่ำขยับขึ้นด้วยครับเป็น2ลูกครึ่งคู่นี้โอ้โหชัวร์ครับไปทางด้านโรมาเนียบอลต่อได้เลยยังไงก็น่าจะเกินอยู่ละเกิน2ลูกอยู่ละราคาไหลมาขนาดนี้ครับทางด้านของเบลารุสไม่น่าจะยันไหวนะครับในวันนี้นะคือราคาคู่นี้ดูไม่ยากจริงครับไหลขึ้นแบบนี้หรือจะไปสูง 2.5 ก็ได้ครับคุณผู้ชมส่วนตัวผมมองว่าน่าจะ 2-0 3-0 แน่นอนครับสำหรับคู่นี้นะฮะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลในค่ำคืนนี้นะสำหรับผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของพวกเรากันด้วยนะครับสำหรับ3คู่ที่พวกเราได้คัดกันมาครับในส่วนของค่ำคืนนี้เนี่ยก็เป็นสกอตแลนด์เจอกับสเปนครับคู่นี้ก็มองไปในทิศทางของรองทีมเจ้าบ้านอย่างสกอตแลนด์นะครับยันไหวไม่น่ามีปัญหาครับถัดมาครับผมก็เป็นในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์เจอกับอิสราเอลครับคู่นี้ก็มองไปในทิศทางของรองทีมเยือนอย่างอิสราเอลนะสำหรับการเล่นของพวกเขาก็ยิงคืนทีมต่อได้ค่อนข้างบ่อยครับสำหรับอิสราเอลใน10นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ยิงไปถึง7นัดเลยนะครับสำหรับ10นัดที่ผ่านมาผมมองว่าในนัดนี้เนี่ยรองทางด้านอิสราเอลไม่น่ามีปัญหาครับและปิดท้ายไปด้วยโรมาเนียเจอกับเบลารุสครับคู่นี้ไปต่อเจ้าบ้านอย่างโรมาเนียอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับน่าจะยิงเกินด้วยซ้ำครับสำหรับโรมาเนียถ้าเทียบจากฟอร์มการเล่นของพวกเขาครับและเปรียบเทียบจากเบลารุสที่ฟอร์มการเล่นของพวกเขาย่ำแย่ครับโรมาเนียน่าจะเอาชนะได้สบายๆครับดังนั้น3คู่ที่พวกเราได้ให้กันไปครับผมคัดเน้นมาแล้วครับผมรวมก็จะเป็นรองสกอตแลนด์ครับรองอิสราเอลและต่อโรมาเนียนะฮะและสำหรับผู้ชมท่านไหนที่อยากจะรู้คู่อื่นลีกอื่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปของพวกเราได้เลยนะครับพวกเรายินดีให้คำปรึกษาทุกคู่ทุกลีกนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของพวกเรากันด้วยนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะทางทีมงานปรึกษาเซียนบอลต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ